สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกับแจมในรายการ Beauty on Air เหมือนเดิมนะคะ ที่นี่ Act Channel ค่ะ เที่ยง ยี่สิบ ถึงเที่ยงครึ่งค่ะ แจมทำหน้าที่ที่จะเอาเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะไม่ได้มาคนเดียวด้วยค่ะ จะมีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งที่จะมาแนะนำเคล็ดลับความสวยความงาม ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ ยินดีต้อนรับนายแพทย์ศิรณัฐแสนสุขหรือว่าคุณหมอเป้ค่ะ หมอเป้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เลยค่ะ คุณหมอเป้อยู่กับเราแล้วนะคะ แล้วคุณหมอเป้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเลเซอร์แล้วก็ผิวหนังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรื่องผิวพรรณเราเนี่ยไม่พลาดแน่ๆเลยค่ะ แล้วนอกจากผิวพรรณแล้วเนี่ยคุณหมอก็ยังดูแลเรื่องของรูปร่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่ารูปร่างเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่เสริมบุคลิกของเรานะครับอืมทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะมั่นใจในการทำงานหรือว่า Lucky in Love
นี่คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีผิวดีไม่พอนะรูปร่างต้องดีด้วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ทีนี้เคล็ดลับความงามที่คุณหมอเอามาฝากในการดูแลรูปร่างนี่คืออะไรคะ
วันนี้นะครับหมอไม่ได้นำเสนอเรื่องของยาชุดลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่าตอนนี้อย.ประกาศสั่งห้ามเลยว่าเตือนสาวๆทุกคนเลยนะครับว่าถ้าเกิดซื้อยาชุดลดน้ำหนักเนี่ยมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับน้องแจม
อืม โอ้โหเพราะฉะนั้นตัวที่คุณหมอจะเอามาแนะนำไม่ใช่ยาแล้วเป็นอะไรคะ
เป็นสมุนไพรไทยนั่นเองครับ
โอ้เป็นสมุนไพรเลยพอฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกสบายใจค่ะ
ใช่
สาวๆคนไหนนะคะ อยากจะทราบว่าสมุนไพรตัวที่คุณหมอว่านี่คืออะไร สามารถช่วยให้เราลดหุ่นได้ยังไงบ้าง ช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ กลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการ Beauty on Air นะคะ แล้วตอนนี้คุณหมอเป้ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม ตามที่เราคุยกันไว้เมื่อกี้ค่ะว่าคุณหมอมีสมุนไพรที่จะมาช่วยลดน้ำหนักได้ สมุนไพรที่คุณหมอพูดถึงนี่คือเป็นสมุนไพรไทยหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วครับเพราะสมุนไพรไทยมีประโยชน์มากๆนะครับน้องแจมแต่ว่า
อืม ค่ะ
ด้วยตอนนี้แพทย์ตะวันตกครับเข้ามีบทบาทมากขึ้นทำให้เราหลงหลงลืมลืมการใช้สมุนไพรไทยนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นภูมิปัญญาไทยที่ดีหมออยากจะปลูกภูมิปัญญาไทยอันนี้ที่กำลังจะตายเนี่ยให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งนึงครับน้องแจม
ค่ะโอเคงั้นเรามาทำความรู้จักเลยดีกว่าว่าสมุนไพรที่คุณหมอบอกเนี่ยคืออะไรคะ
อันนี้เป็นสูตรเคล็ดลับของตระกูลเค้ามูลคดีเลยนะครับส่วนสมุนไพรนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกที่จะช่วยในเรื่องของการบล็อกนะครับบล็อกแป้งแล้วก็บล็อกน้ำตาลนะครับตัวแรกก็คือชื่อ
อืม อืม
Silineny-S นะครับ
ค่ะ
ตัวที่สองก็คือช่วยในเรื่องของดีท็อกนะครับในการล้างสารพิษต่างๆที่อยู่ในลำไส้นะครับเรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญนะครับของสมุนไพรไทยนะครับในสองสูตรนะครับสูตรแรกนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
Silineny-S เนี่ยนอกจากจะมีผลส้มแขกแล้วนะครับน้องแจมปกติส้มแขกเนี่ยเขาจะมีสารที่ชื่อว่า เอช ซี เอ ค่อนข้างสูงช่วยในเรื่องของลดการสะสมของไขมัน
อืม อืม
ที่จะเกิดขึ้นใหม่นะครับ
ค่ะ
นอกจากผลส้มแขกแล้วก็จะมีมหาพิกัดเบญจกุลอันนี้เป็นตำรับยาไทยสมัยโบราณเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าตัวยานะครับคำว่าเบญจก็คือห้าถูกไหมครับอ่า
ค่ะค่ะ
ก็จะมีดอกดีปลีนะครับซึ่งดอกดีปลีเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับควบคุมการสมดุลของธาตุดิน
อื
นะครับรากชาพูจะเกี่ยวข้องกับการสมดุลของเรื่องของน้ำธาตุน้ำนะครับแล้วก็เท่าสถานเนี่ยจะควบคุมในเรื่องของธาตุลมนะครับส่วนรากเจตมูลเพลิงนะครับควบคุมในเรื่องของไฟนะครับ
ม อืม ค่ะ โอ้โฮ
ปกติเราจะรู้กันแค่สี่ใช่ไหมครับดินน้ำลมไฟแต่จริงๆแล้วตามแพทย์แผนไทยนะครับจะต้องมีอีกอันนึงนะครับคืออากาศธาตุนะครับซึ่งอากาศธาตุเนี่ยมาจากเง่าขิง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งทั้งห้าธาตุนะครับถ้าเกิดว่าเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่สมดุลเกิดขึ้นก็จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยแย่ลงไปนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสมุนไพรสูตรแรกนะครับ Silineny-S เนี่ยหรือจะประกอบไปด้วยผลส้มแขกนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆแล้วก็จะมีมหาพิกัดเบญจกุลนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งจะช่วยเรื่องของปรับสมดุลทั้งห้าธาตุทำให้เรามีสุขภาพดีด้วยแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักไปในตัวด้วย
ค่ะ อีกตัวหนึ่งล่ะคะที่คุณหมอพูดถึงเมื่อกี้ว่าช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ด้วย
ใช่แล้วครับ
คืออะไรคะ
ปกติแล้วนะครับเราชอบมีไขมันส่วนเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นสะสมอยู่ที่หน้าท้องนะครับที่ลำไส้แล้วก็ที่ตับนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการล้างเอาพวกสารพิษนะครับรวมถึงไขมันส่วนเกินที่อยู่ในอวัยวะต่างๆเนี่ยออกไปด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
โดยตัว Silineny นะครับสีส้มตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสำคัญที่เด่นก็คือตัวโกฐน้ำเต้านะครับซึ่งเป็นสมุนไพรจีนระดับลำดับต้นๆเลยนะครับน้องแจม
ค่ะ อืม
ราคาค่อนข้างแพงด้วยช่วยในการระบายได้อย่างดีมากๆใช
หายากใช่ไหมคะสมุนไพร่ตัวนี้
นอกจากโกฐน้ำเต้าที่เป็นจุดเด่นของเขาแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือมหาพิกัดจตุพลาธิกะนะครับตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยสี่พืชสมุนไพรนะครับหรือผลไม้ทั้งสี่นะครับก็จะประกอบไปด้วยมะขามป้อมสมอพิเภกนะครับสมอเทศแล้วก็สมอไทยโดยรวมๆเนี่ยช่วยเรื่องของดีท็อกแน่ๆอยู่แล้วแต่พิเศษกว่านั้นช่วยในการรีดไขมันที่หน้าท้องลดพุงบำรุงเลือด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นไขมันที่เรามีสะสมกันไว้อยู่แล้วที่คุณสาวๆมีเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็สามารถเอาออกไปได้ด้วยเช่นกัน
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมคะ
สังเกตไหมครับพ่อรองอ่ะถึงแม้อายุมากแล้วแต่ว่าท่านเนี่ยไม่มีพุงเลย
อ๋อ ใช
อ่าเพราะว่าอะไรครับเขามีสูตรของลับเคล็ดลับเฉพาะของเขานั่นเอง
่ ค่ะ โอ้โฮ หุ่นดีแล้วนะคะ สุขภาพต้องดีจากภายในด้วย ซึ่งสมุนไพรทั้งหมดเนี่ยจำรู้สึกว่าน่าจะเป็นสมุนไพรที่หายากหมดทุกตัวเลย
ครับ ใช
ใช่ไหม่คะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำงานของเจ้า Silineny กันบ้างค่ะว่าเขาทำงานยังไงบ้าง วันนี้เตรียมการทดลองมาให้ดูกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อย่างคราวนี้จะมาเตรียมการทดลองให้ดูนะครับว่ากลไกการทำงานของ
อืม
Silineny-S แล้วก็ Silineny เนี่ยแตกต่างกันยังไงแล้วก็เขาช่วยกันยังไง
ค่ะ อืม
นะครับตัว Silineny-S นะครับจะช่วยเรื่องของการเผาผลาญหรือการ burn นะครับ
ค่ะ
ให้มีเกิดขึ้นส่วน Silineny นะครับย้ำอีกทีหนึ่งช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะครับเป็นการล้างสารพิษออกไปนะครับเรามาดูนะครับสาธิตตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อืม
ตัวอย่างนะครับอันนี้แก้วน้ำที่เห็นเนี่ยคือเปรียบเสมือนกับลำไส้ของเราลักษณะลำไส้ของเราจะเป็นท่อตรงๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ขดไปขดมานะครับและน้ำที่เห็นเนี่ยเปรียบเสมือนกับอาหารนะครับแล้วก็เปรียบเสมือนกับเอนไซม์ต่างๆที่อยู่ในท่อของลำไส้นะครับถ้าเราเอ่อมีการกินสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตไขมันนะครับหรือว่ากินเอ่ออะไรที่ไม่มีประโยชน์กินอาหารฟาสต์ฟู้ดเยอะเพราะฉะนั้นจะมีไขมันส่วนเกินเนี่ยพอกที่ลำไส้ก่อนแน่ๆแล้วก็อาจจะพอกส่วนอื่นเช่นที่ตับแล้วก็ที่หน้าท้องของเรานะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ
เรามาดูการทดลองนะครับอันนี้คือสมมุติว่าเป็นอาหารที่เราทานนะครับที่มีไขมันค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ นี่คือคุณหมอฉีดน้ำมันลงไปเลยนะคะ
ใช่แล้วครับอ่า
เสมือนกับว่าเราทานอาหารที่มีไขมันเข้าไป
ใช่ถูกต้องครับจะตามด้วย
ค่ะ
Silineny-S ตัวแรกนะครับจะรับประทานก่อนอาหารนะครับ
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้ทานก่อนอาหารนะ โอ้เป็นผงสมุนไพรค่ะคุณหมอ
ใช่แล้วครับสังเกตว่ามีการจับตัวกันเกิดขึ้นนะครับของตัวยานะครับสมุนไพรกับของไขมันนะครับเริ่มจับตัวกันเขาเรียกว่าเป็นตัวดักจับไขมันนั่นเองนะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
อืม
นี่ไง เริ่ม เริ่มจับเป็นก้อนแล้วค่ะคุณผู้ช่ม
ใช
ตัวยาสมุนไพรที่คุณหมอใส่ลงไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ จับกับไขมันแล้วก็เป็นก้อนๆลอยอยู่ข้างบนค่ะคุณหมอ
ครับ พอดักจับแล้วไม่พอเราต้องมีการขับถ่ายหรือว่าเอาทิ้งไปด้วยใช่ไหมครับก็คือการดีท็อกโดยใช้
ค่ะ
silineny นั่นเองนะครับ
อา อะ ใส่ตามลงไปค่ะ หลังจากที่
ครับ ตัว silineny สีส้มนี่คือรับประทานหลังอาหารนะครับ
ลอยอยู่ข้างบน อืม แล้วเป็นยังไงคะ
น้องแจมสังเกตดีๆครับเกิดอะไรขึ้น
อ้าว มันตกลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เหมือนเป็นการบีบตัวของลำไส้ในการที่จะเอ่อขับเคลื่อนพวกสารพิษหรือสารตกค้างต่างๆนะครับรวมถึงไขมันนะครับที่เรามีการดักจับที่เกิดขึ้นไว้จากตัวแรกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่อยๆหลุดออกไปจากลำไส้ของเราแล้วก็ขับถ่ายออกไปทางอุจจาระนั่นเองอืม
ค่ะ อ๋อ คือตอนแรกเนี่ยนะคะ คือเขาจับกับไขมัน แล้วก็ลอยอยู่ข้างบนแต่ตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มตกลงไปก้นแก้วเลยเหมือนกับเป็นการขับถ่ายออกไปนั่นเอง
ครับ ใช่ ขับทิ้งออกไปเลยครับ
ใช่ไหมคะอืม นี่แหละค่ะ ทีนี้วิธีการทำงานของ silineny ทั้งสองตัวเนี่ย เขาก็ทำงานโดยการดักจับไขมัน เหมือนกับคอลลาเจนตัวอื่นๆหรือเปล่าคะ
ครับ คอลลาเจนเป็นตัวเสริมสร้างนะครับโครงสร้างของผิวนะครับแต่ว่าตัวยาของสมุนไพรเนี่ยในเรื่องของสุขภาพนะครับลดลดไขมันนะครับบล็อกแป้งแล้วก็บล็อกน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นทำหน้าที่แตกต่างกัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ทานสมุนไพรเนี่ย
อืมไม่เหมือนกันครับ
เราก็สามารถมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยร่างกายของเราไม่ได้มีสารเคมีปะปนเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
วิธีการทานก็คือแค่ทาน กล่องสีเขียวก่อนอาหาร และกล่องสีส้มหลังอาหารแค่นั้นเองใช่ไหมคะอ่ะ
ครับ ใช่แล้วครับง่ายมากเลยครับคราวนี้มาดูโปรโมชั่นกันตอนนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ
ทาน ค่ะ
ทันใจปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนกว่าสารสังเคราะห์
อืม โอ้นี่คือข้อดีของสมุนไพรไทยค่ะ
ใช่
งั้นมีโปรโมชั่นที่เอามาฝากสาวๆ Beauty on Air ไหมคะคุณหมอเป้
มีแน่นอนครับปกติอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทและตอนนี้นะครับโปรโมชั่นเหลือแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับน้องแจม
อ่า ลดราคาลงมาแล้วนะคะสำหรับสาวๆ
ใช่
Beauty on Air ใครที่สนใจ ติดต่อมาได้ทางไหนคะคุณหมอ
แต่ว่าต้องสามสิบสายแรกเท่านั้นครับน้องแจมงั้นต้องรีบโทรเข้ามาเลยงั้นถ้าเกิดช้าหมดก็อดนะครับ
โอ้โหต้องรีบ ค่ะ ได้ค่ะ มีเบอร์ไหมคะคุณหมอ
<laughs> มีครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ครับ
ค่ะสำหรับราคาพิเศษค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ครับ
ค่ะสำหรับราคาพิเศษใครสนใจ silineny ตัวนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพกับเรา ขอบคุณคุณหมอมากค่ะหมอเป้ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Beauty on Air แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกับเคล็ดลับความงามได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้จำลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ